สวัสดีครับ ผมจอมยุทธเต้ยจากช่องฟรีดอมดักกลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เรามาหาอะไรร้อนๆกินกัน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ตอนนี้ถึงหน้าร้านแล้ว เข้าไปดูของกันในร้าน เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน เนื้อตุ๋นตุ๋นไป ตั้งแต่เช้ายังไม่กินข้าวเย็นเลย นี่ นี่ ไป ถึงร้านแล้วฮะ ขาดไม่ได้เลย มันวางอยู่บนโต๊ะ มันวางอยู่บนโต๊ะ
อะไรเหรอ
น้ำเปล่าครับ <laughs> ขาดไม่ได้เลย ของเด็ดของขึ้นชื่อ แคบหมู มันคือแคบหมู อันนี้แคบหมู ถ้าใหญ่กว่านี้จะไปกว้างหมู อืม มันมีน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม
อร่อย
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มดี น้ำจิ้มดี
เอามากินอะไรวันนี้
เนื้อตุ๋น เนื้อเปื่อย เนื้อสด เนื้อย่าง ไม่ย่างดิ ไม่ย่าง เนื้อเปื่อย อันนี้อร่อย กรอบกรอบครับ ปอเปี๊ยะหมู ปอเปี๊ยะหมู เรามาจัดกันเลยนะฮะ ชิมน้ำซุปก่อน ขั้นแรกต้องดม ขาดไม่ได้เลยการดม
ทำไมต้องดม
มันติดอะ มันติดการดมอะ
เป็นไงบ้าง
ดีเดี๋ยวดี หอม แล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ด มับเข้าไป น้ำจิ้มนะ ตามเข้าไปนะ
งั้นเขาเรียกว่าเนื้ออะไร
เนื้อน่องลาย ขาลายอ่ะ ขาลาย เต็มเต็มคำไปเลยฮะ อืม ดี ดี หยุดไม่ได้ละ จะมาต่อนี่ดีกว่า ลวกจิ้ม ตับนะฮะ ตับ นี่คือตับ ใส่ไปน้ำจิ้ม อืม
เป็นไงบ้าง
มันดีมันดี นุ่ม ไม่มีกลิ่นเลย อร่อย
ถือว่าเด็ดนะ
เด็ดกว่านี้ก็ต้องกะเพราแล้วล่ะ ปืดๆอ่ะ
อย่างยอดอย่างเงี้ยเราเด็ดได้เราก็เด็ด
มองไปเห็นแวบๆมองไปเห็นแวบๆนี่คือสบายนางนะฮะ
เรียกอีกอย่างว่า
ก็จะเป็นพักนิ้ว มับเข้าไปฮะ อืม เขาทำได้ดีนะ เขาทำสะอาดเลยอะ มันสะอาดมากอะ
ไม่มีกลิ่นเลย
มันดีมันดี รู้สึกได้เลยว่ามันสะอาด ทำเนื้อต้องทำอย่างนี้นะ บางคนเอาเนื้อก้อนอะ ไปซอยไปหั่น บ้า
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า
ใช้วิธีผิด มันไม่ควรใช้อย่างนั้นนะเนื้อ
มันคนละเนื้อไหมเธอ
<laughs> หยุดไม่ได้จริงๆ หมับเข้าไปฮะ เติมน้ำเข้าไปนิดนึง หืม ตามด้วยแคบหมู อืม ดี ลูกชิ้น ลูกชิ้น อืม เรียบร้อยฮะ ของคาว เรียบร้อยไป ลวกจิ้ม เกาเหลา เรียบร้อย หมดเรียบร้อย ปอเปี๊ยะไส้หมูฮะ อืม กรอบๆร้อนๆ กินแล้วง่วงเลยอ่ะ เพลินมาก สวยด้วยนะ ทำเขาทำสวยนะ ทำดีนะ อืม ดีมาก มีอย่าง รสช่องแตงไทย อันนี้ก็เด็ด ลองชิมไปแล้วนิดนึง มันอดใจไม่ไหว ผมเห็นอะไรเด็ดๆอย่างนี้ไม่ได้นะจ้องจะดูด ดูดเนื้อมั้ง มันดีนะ ไม่หวานมาก อืม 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 ดีดี อิ่มแล้วฮะตอนนี้ ไปเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ กดติดตามด้วย คิดถึงกันก็พอ